ในปี สองพันยี่สิบห้า Lumix เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวเนี่ยติดตามข่าวสารและก็เทคโนโลยีของ Lumix แบบใกล้ชิดมาตลอดนะครับ เห็นที่ไหนอ่านหมดดูหมดทั้งของในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ รู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวของ Lumix เป็นกรณีที่น่าสนใจมากเลยนะ ที่น่าสนใจก็คือว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เขาทำออกมาเนี่ย มันดีมากๆครับ ดีแบบเห็นชัดว่าทำการบ้านมาอย่างดี มีการวางแผนมาอย่างยาวนาน คิดมาสำหรับการใช้งานจริง แล้วก็จัดเต็มที่สุดในรอบหลายปีเลย แต่สิ่งที่สวนทางกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือการรับรู้ของตลาด คุยกันตรงๆก็คือว่านี่คือภาพของแบรนด์ที่มีของดีอยู่ในมือ แต่เล่าออกมาแล้วมันไม่โดนนะ อืม ไม่ใช่ไม่เล่านะ เล่าแต่มันไม่โดนนะ โดยเฉพาะในตลาดบ้านเราเนี่ย ที่ทุกวันนี้การนำเสนอไม่ว่าจะเป็นของหรือสินค้าอะไรนะ มันจะเน้นแบบเร็วๆด่วนๆแรงๆอ่ะ พูดถึงฟีเจอร์ใหม่วันนี้ พรุ่งนี้ก็ลืมละ เออ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันก็เป็นโจทย์ที่ยากนะ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ลงตัวกับการสื่อสารในแนวทางผลิตภัณฑ์ของ Lumix เพราะสิ่งที่ Lumix ทำอ่ะ มันเป็นการสร้างระบบเหมือน Ecosystem อ่ะ อืม คนพูดจะต้องเข้าใจภาพรวม แล้วก็เชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ให้ออกมาเป็นภาพให้ได้ซะก่อนนะ ซึ่งมันต้องใช้เวลานิดนึง มีการรอตกผลึก แล้วก็ค่อยสื่อออกมา ไม่อย่างนั้นนะครับ มันจะสื่อออกมาผิดที่ผิดทางเลย อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ มีเรื่องหนึ่งที่ในตอนนี้กำลังฮิตเลยเนาะ อืม แต่พี่หาวได้ยินแล้วรู้สึกแปลกๆทุกครั้ง นั่นก็คือเรื่อง Open Gate อ้อ ที่หลายแบรนด์เพิ่งเริ่มหยิบ Open Gate ขึ้นมาพูดถึงอย่างจริงจัง ทุกคนดูตื่นเต้นเหมือนมันเพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้เลย แต่ Lumix เนี่ยทำเรื่องนี้มานานมากแล้วนะครับ จนมันกลายเป็นพื้นฐานของระบบไปด้วยซ้ำ คนใช้ Lumix เนี่ยใช้กันจนเป็นเรื่องปกติ ถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพนะครับ Lumix เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยออกไปนอกกาแล็กซี่แล้วเดินทางไปแล้ว แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเพิ่งหาทางออกจากอนุสาวรีย์ชัยเจอ เออ และเวลาที่อธิบายเรื่อง Open Gate เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ต้องเล่าถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากมันนะ ว่าถ้าใครเล่าแบบนี้มันก็จะตรงไปตรงมาก็คือถ่ายครั้งเดียว เอาไปตัดแนวตั้งแนวนอนได้ โดยที่ว่ายังคงคุณภาพที่ โอเคอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น workflow มันไม่ใช่ตัวเลขบนสเปค แต่เห็นวิธีที่มันถูกเล่าในหลายๆครั้งนะครับ มันไปถูกโฟกัสที่ว่า เป็นความละเอียดที่เพิ่มขึ้น ห้าจุดเจ็ด เค นะ โอ้ หก เค นะ นู่นนี่นั่น โอเค มันก็เล่าง่ายแหละ เพราะมันเยอะกว่า โฟร์ เค ใช่ไหม มันก็สร้างความตื่นเต้นได้ แต่ว่าพอ flow จริงๆ ไม่ค่อยอธิบายกันนะครับ หรือยิ่งไปกว่านั้นบางคนข้ามไปเลย เพราะไม่เข้าใจหลักการทำงาน แล้วก็ประโยชน์ของมัน อืม อย่างเงี้ย นอกจากนั้นยังมีเรื่องอื่นอีกนะครับ อย่างเช่นเรื่อง Dual Native ISO ที่พี่เพิ่งทำคลิปไปเมื่อสักสัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับ จริง ๆ อันนี้เนี่ยเคยทำเมื่อเกือบ สอง ปีมาแล้วนะ อันนี้เอามาทำใหม่อีกทีหนึ่งเหมือนอยากเล่าซ้ำอ่ะ เพราะตอนนั้นก็อ่ะโอเค มันอาจจะยังเป็นเรื่องใหม่อยู่นะเออยังคนยังไม่ได้ใช้แต่ตอนนี้มันไม่ใหม่แล้วนะ แต่ว่าคนก็ยังงงๆอยู่ แต่เขามีมานานแล้วไง <laughs> หรืออย่างการบันทึกไฟล์ลง external SSD อย่างเงี้ยตัว Lumix หลาย ๆ ตัวก็ทำได้ การใช้ iPhone เป็นมอนิเตอร์ เออ ไม่ต้องอะไรมากเลย ไม่ต้องไปต่อ โอ้โห อุปกรณ์อะไรให้มันวุ่นวายเสียเงินเสียทอง แต่ว่าบางตัวของ Lumix มันเชื่อมปุ๊บมันเป็นมอนิเตอร์ไปเลย อืม อย่างเงี้ย Lumix มีแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่า Lumix เนี่ยเขาไม่ได้เป็นบริษัทที่แบบคล้ายๆสุกเอาเผากินหรือว่าตีหัวเข้าบ้านนะ อืม เขาทำมันต้องใช้ได้ นั่นน่ะเขาถึงจะทำมา ก็มีพลาดบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ใช่แนวนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนแบบทำก็ธรรมดายังไงอะนะแต่แบรนด์อื่นนี่กลายเป็นว่าพยายามบอกแล้วก็ว่าโอ้ยฉันมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ Lumix ก็จะเฉยๆซึ่งตรงนี้ถือว่ามันเป็นช่องว่างในการสื่อสารที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับ <laughs> หรือเอาเอาเรื่องใกล้ตัวเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้ยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่ง โฟร์ เค หกสิบ เฟรม crop ไม่ crop เนี่ย Lumix ก็มีมาตั้งแต่หลายรุ่นก่อนหน้าแล้วนะเออ ก็คือเขาเขายัง ตอนนี้เรายังถกเถียงกันเรื่องนี้อยู่เลยอะกล้องออกใหม่อะนะอ่ะส่วนเรื่องหลักๆเอ่อเรื่องหลักคือเรื่องระบบระบายความร้อน Lumix จับพัดลมอะใส่ไว้ในกล้องเลย อืมแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ ออกแบบให้กล้องหน้าตาออกมาก็ยังเป็นกล้องธรรมดาไม่ได้เป็นเหมือนเป็นอิฐก้อนใหญ่ๆ หรือเป็นรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองไปดูก็ได้ เอส ห้า ทู เอส วัน ทู เอส วัน อาร์ ทู เอส วัน ทู อี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เหมือนกับกล้องทั่วๆไปอ่ะหน้าตามัน แต่ใช้แล้วมันไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน ไม่มีเรื่องราวของบอร์ดไหม้หน้างงหน้างานอะไรถี่ๆแบบที่เราได้ยินกันนะครับ มันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะเอางี้แล้วกันนะครับ คือในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย Lumix ไม่ได้เปลี่ยนทิศทางในการทำงานนะครับ เขายังเดินตาม roadmap อยู่ แต่ก็เลือกที่จะย้ำแนวคิดของตัวเองให้มันชัดเจนขึ้น S Series รุ่นใหม่เนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะ เอส วัน ทู เอส วัน ทู อี เอส วัน อาร์ ทู พวกนี้แบ่งกลุ่มชัดเจนเลยจริงๆนะครับ รวมถึงตัว จี เอช เซเว่น ในฝั่ง เอ็น ที เอฟ นะครับ เป็น Micro Four Thirds เนี่ย ก็อัปเกรดหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Auto Focus หรือว่า สามสิบสอง bit float audio อะไรเงี้ย มันมาครบอ่ะเออเราก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากมาย คนที่ใช้งานอยู่แล้วเขารู้ไง แต่คนที่ไม่ได้ใช้น่ะมันไม่รู้นะครับ ส่วนเรื่องระบบเลนส์อ่าที่เป็นพันธมิตรอ่า L mount นะ อันนี้มันก็พร้อมมาก ๆ นะครับ เลนส์ของ Lumix บางซีรีส์เนี่ย ออกแบบเผื่อมาล่วงหน้าสำหรับคนทำงานตั้งแต่แรกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอ อย่างพี่หาวมีหลายตัวนะครับ หน้าเลนส์ฟิลเตอร์เนี่ย หกสิบสี่ เนี่ย อันเนี้ย เอ้ย หกสิบเจ็ดอ่าไม่มีหรอก หกสิบสี่ อ่าอันนี้ หกสิบเจ็ด นี่ก็ หกสิบเจ็ด แล้วดูดิ ขนาดมันใกล้เคียงกันอ่ะ อืม ถ้าคนทำงานดูปุ๊บ เอ้ย นี่มันใช่เลยนี่หว่าใช่ไหมเออทำไมมันเนี้ยฟิลเตอร์ไม่ต้องมีหลายขนาด ไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์อ่าหรือว่าขนาดใกล้เคียงกันน้ำหนักใกล้ๆกัน เวลาขึ้น gimbal เราไม่ต้อง balance เยอะให้มันเสียเวลานะครับ บางตัวที่มันแทบจะเท่ากันเลยอะ่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ายอื่นเพิ่งจะคิดแล้วก็ทำออกมา แต่อันเนี้ยมันมีมานานแล้วนะครับพี่เอามีตั้งหลายตัวนะอ๋ออีนี่ร้อย macro ได้มั้งเนี่ยดูดิ ดูร้อย macro เนี่ยตัวจิ๋วหนึ่งอ่ะเนี่ยเอา hood ออกแล้วกันเนี่ย เนี่ยนิดหนึ่งอ่ะนะอ่าสิ่งที่ Lumix ตามอยู่ก็มีนะครับไม่ไม่มีไม่มันดีทุกอย่างหรอก มันก็มีเรื่องของอย่างเช่น auto focus เนี่ย ซึ่งแม้เขาจะเปลี่ยนมาเป็น phase detection แล้วนะ ก็ยังอาจที่จะเหลื่อมๆอ่ายังตามคนอื่น อย่างพวกเอ่อ Canon Nikon Sony อะไรเงี้ย พวกนั้นก็จะเรียกว่านำไป แต่ว่าพวกนี้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการทางด้านซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตามทันแหละ อันนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เดี๋ยวนี้มันเป็น เอ ไอ อะไรกันหมดแล้ว ทีนี้สิ่งที่โดดเด่นนะครับ โดดเด่นมากๆ ก็คือเรื่องของระบบนิเวศที่เราพูดถึงในตอนแรก ว่า Lumix ไม่ได้ทำแค่กล้อง กล้องเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศในการทำงานใช่ไหมอืม Lumix ยังทำแอปพลิเคชันอย่างเช่น Lumix Flow Lumix Lab อะไรพวกเนี้ยอ่าที่เราสามารถโหลด Lookup Table Table อะไรพวกนี้มาใช้งานด้วยทำนู่นทำนี่ด้วย ซึ่งเเราไม่ได้ใช้งานกล้องแบบ stand alone อีกต่อไปนะครับเขาออกแบบมาค่อนข้างดีและแอปเขาใช้งานง่ายไม่มีอะไรเลยนะครับ Lumix Lab นี่โหลดเฟิร์มแวร์อัปเดตของไอ้ LUT อะไรอย่างเงี้ยนะ Lookup Table นะโอ้โหง่ายมากเลย พี่เหาเพิ่งซื้อไอ้ตัว ซี ห้า ทู มาใช้กับ Nikon อ่ะไอ้พวกโหลดพวกโปรไฟล์โอ้โหเหนื่อยมาก อันนี้คือแบบแต่ว่า Lumix เขาจัดการเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ ถ่ายด้วยกล้องนะ การวางแผนการจัดการไฟล์ ตรงนี้มันก็กลับมาที่คุยกันในตอนแรกว่าระบบเนี้ยมันต้องการคำอธิบายที่ดี อ่าถ้าเล่าไม่ชัดนะครับ คนก็จะมองไม่เห็นว่ามันประเสริฐเลิศหรูอะไรยังไง แล้วมันก็จะฟาวในที่สุด อ่า แล้วเนี่ยมันก็ กัดกร่อนมาตลอดนะครับ ทีนี้ตัวกล้องเนี่ยพี่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาแล้ว แต่ปัญหามันก็คือการสื่อสาร กล้องของ Lumix หลายรุ่นถูกออกแบบมาเป็นเครื่องมือทำงาน แต่ว่ากลับถูกเล่าด้วยภาษาแบบของเล่นเทคโนโลยีหรือพวก gadget อ่ะ คือเอาตัวเลขมานั่งคุยกัน พอภาษามันไม่ตรงนะครับ ความเข้าใจมันก็ไม่ตรง อย่างตัว Realtime LUT เนี่ย ถ้ามองแค่ผิวเผินนะ มันอาจจะดูเหมือนแค่ฟิลเตอร์ หรือ ขนาด engineer หลาย ๆ ที่ยังมองว่า อ๋อ นี่มันก็คือคล้าย ๆ กับฟิล์ม simulate คล้ายๆ Picture Profile หรือ Picture Control อะไร เฮ้ย มันไม่ใช่ มันลึกกว่านั้นนะครับ มันครอบคลุมการใช้งานกว้างกว่านั้นมาก ทั้งภาพนิ่ง ทั้งวิดีโอนะครับ คุณสมบัติอื่น ๆ พวก Dual Native ISO Waveform อ่า False Color ถ้า ไม่มีนะครับ หน้างานมันก็จะทำงานลำบาก พวกเนี้ย คือคนที่จะมาเล่าเนี่ยมันต้องเข้าใจหน้างานด้วย ว่ามันเป็นยังไง ไม่งั้นมันจะไม่รู้ว่าเครื่องมือนี้สำคัญแบบไหนนะครับ มันไม่ใช่ของที่มีไว้โชว์นะ แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยเหลือ เอาตัวรอด ได้ในแต่ละงานอ่า ก็กลับไปที่ถ้าคนเล่าไม่เข้าใจอีกย้ำอีกทีหนึ่งนะ การเล่ามันจะกลายเป็นเรื่องการอ่านสเปค แล้วก็ไล่ฟีเจอร์โดยไม่ได้บอกเลยว่า มันมาแก้ปัญหาอะไร อืม คอนเทนต์มันก็เลยดูไม่มีน้ำหนักไง แล้วกล้องอ่ะมันก็เลยดูแพง แล้วคนดูก็รู้สึกว่าไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลย ทั้งที่ความพิเศษเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ตารางสเปคมันเล่าออกมาไม่ได้นะครับน่าประมาณอย่างนั้นแหละ ทีนี้ถ้านึกภาพไม่ออกนะ จะขอเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวเลย คลิปที่เราเห็นพี่อาวทำ มาปีครึ่งหรือสองปีเนี่ย แล้วก็ช่วงหลังๆนี่คือลงแทบจะทุกวันเลยนะครับ เพราะว่า workflow มันลงตัว ก็ใช้ Lumix เอส เก้า ครับ กล้องเล็กที่ไม่มีช่องมองภาพ อ่า แล้วก็บางคนสบประมาทเรื่องสเปคอันนู้นนี้ไว้เต็มไปหมดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีในสิ่งที่พี่อาวต้องการ ครบถ้วน แบบที่กล้องตัวอื่นให้ไม่ได้ <laughs> นะครับ ถ้าเรารู้จักมันดี อ่า เราจะรู้ว่าโอ้โหมันดีกว่ากล้องที่พยายามโฆษณาในสิ่งที่ตัวเองพอทำได้แค่นั้นเอง แต่พอเอาไปใช้งานจริงทำไม่ได้ อันนี้ใช้สองตัวนะ เอส เก้า ตัวที่ถ่ายตรงนี้แล้วก็ตัวที่อยู่ตรงมือนี่อีกอัน อืม workflow ที่พี่เหาจัดไว้ตอนนี้มันลงตัวมากเลยนะ มันตัดขั้นตอนหลังบ้านออกไปหมดเลย เพราะสีมันจบตั้งแต่ในตัวกล้องด้วย Real Time Lookup Table ทำให้ไฟล์เนี่ยมันพร้อมใช้งานได้ทันที ไม่ต้องไปเกรดอะไรวุ่นวายนะครับ ไปถึงก็แค่ตัดสลับใส่กราฟิกที่เห็นเนี่ย แล้วก็ Export อัปโหลดขึ้น YouTube จบ <laughs> อยากทำคลิปเมื่อไหร่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่เหาเลยนะ ตอนนี้ข้อมูลมีพร้อมกดปุ่มปุ่มเดียว Record เลยนี่ก็กดปุ่มเดียวจากบนใน Rodecaster ต่อ Elgato ตรงนี้เนี่ยง่ายมากเลย แรงเสียดทานของพี่เหาอย่างเดียว ตอนนี้ที่มีนะก็คือความขี้เกียจ <laughs> สิ่งเนี้ยถ้าไม่มีความขี้เกียจนะพี่เหาก็จะทำงานให้น้องๆได้ดูทุกวันนะครับ เรื่องความร้อนอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าพี่เหาจัดการสภาพแวดล้อมก็อยู่อย่างเงี้ยเออแล้วก็การปรับตั้งค่าที่เหมาะสมกับงานนะเช่นอ่าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเปิดกันสั่นลากยาวๆได้สบายๆเออไม่ต้องแบบหวือหวาอะไรมากก็ปิดอันไหนไม่ได้ใช้ก็ปิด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 ไป มันก็สามารถที่จะทำงานได้พี่เหาใช้สองตัวนี้นะสอน training อ่ะพวก เอ ไอ อะไรเงี้ยพี่เหาสอนที่ สองสาม ชั่วโมง จันทร์อะไรนะศุกร์เสาร์อาทิตย์สบายๆเลยอืมไม่เคยดับไม่เคยร้อนไม่เคยอะไรไม่ไม่วุ่นวายตอนนี้ set up ถ้าใครมี เอส เก้า อยากทำนี้บอก เดี๋ยวพี่เหาสอน set up ให้นะครับ อันนี้มันเป็นวิธีที่คนทำงานใช้เครื่องมือนะ เป็นการเอาข้อจำกัดเนี่ยแล้วก็มาบริหารไม่ใช่เอาสเปคมานั่งอ่านแล้วก็ตัดสินกล้องนะครับ ทีนี้สุดท้ายอ่าก็อยากสื่อสารกับคนดูอ่าน้องๆ influ นะครับ แล้วก็ทีมการตลาดของฟูอ่า Lumix นะจะเรียกฟูจิอยู่เลยเพราะคลิปที่แล้วมันเป็นฟูจินะ ว่าไอ้กล้อง Lumix เนี่ยสเปคมันไปไกลมากแล้วทำยังไงให้ทำความเข้าใจในสิ่งที่มีได้ง่ายๆอ่าคือเข้าใจกล้องได้ง่ายๆนะครับ ตัว influ เองก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมาตลอดแหละ เราต้องพยายามเรียนรู้และเข้าใจมันเออว่าไอ้ที่มันมาเนี่ยมันจะเอาไปช่วยงานในลักษณะไหนบ้าง การเอาความรู้เดิมๆมาตัดสินนะครับ มันจะสื่อสารออกไปผิดพลาด อืม แล้วก็ Lumix เนี่ย ถ้ายังถูกเล่าด้วยภาษาแบบสเปคอย่างเดียวนะ คุณค่าของระบบของเขาเนี่ย มันก็จะไม่มีวันได้เห็นหรอก อืม ต้องให้คนที่ใช้งานจริงหรือคนที่พร้อมที่จะทำความเข้าใจมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าถ้าวิธีการเล่ายังไม่เปลี่ยนแปลง ของดีที่ถูกพัฒนามาไกลมากแล้วเนี่ย ก็จะถูกมองว่าเป็นของธรรมดา ซึ่งมันมันน่าเสียดายมากๆเลย